หนึ่งในหัวใจหลักของรถบดสั่นสะเทือนก็คือปั๊มสั่นนะครับ ปั๊มสั่นสะเทือนของเราเนี่ยก็จะเป็นของยี่ห้อ Danfoss เหมือนกันนะครับผม สวัสดีครับผมสามภพ XCMG โดยบริษัท China Machine ประเทศไทยนะครับ วันนี้ทางบริษัทจะพาไปชมรถบดที่ขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถบด สิบ ตัน สอง เพลา รุ่น XS หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆคันตัวเครื่องตัวปั๊มห้องคนขับว่าเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ ตามมาเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านท้ายรถก่อนนะครับผม ฝาเปิดเครื่องเปิดงี้ครับ เป็นเปิดจากด้านหลังนะครับ เปิดได้กว้างมาก ทำให้สะดวกต่อการเข้าไปบำรุงรักษาต่างๆนะครับ เมื่อเปิดฝาเครื่องมาแล้วนะครับ ผมจะสังเกตได้ว่าตัวกรองไฮดรอลิก กรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเข้าไปเปลี่ยนถ่าย maintenance ได้สะดวกมากๆเลยนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับ XS หนึ่งหนึ่งสาม จะเป็นเครื่องยนต์ของ Cummins นะครับผม สี่สูบเทอร์โบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับผม ไว้ใจได้ มันเป็นเครื่อง direct ที่ทำงานได้ดีนะฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนใช้งานง่ายมาก ในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกของเราเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ยี่ห้อ Danfoss ของทางยุโรปนะครับผม ซึ่งมีชื่อเสียงและไว้ใจได้เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมเครื่องจักรกลหนักนะครับผม นิยมใช้กัน โอเค ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูห้องคนขับนะครับ ตัวที่นั่งคนขับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน ตัวรถนะครับจะมีตัวล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้รถมีการส่ายเวลาขึ้นเทรลเลอร์นะครับ หรือว่าในกรณีต่างๆที่ลูกค้าอาจจะต้องใช้ ตัวนี้เราจะมีตัวล็อกให้ ไม่ให้รถขยับเคลื่อนซ้ายขวา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งคนขับกัน โอเค เรามาอยู่กันที่ที่นั่งคนขับกันแล้วนะครับ ตัวเริ่มจากเบาะนั่งก่อน ตัวเบาะนั่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นโช้คนะครับ เวลาที่ลูกค้าทำงานเจอพื้นที่ขรุขระหรือรถสั่นสะเทือนเนี่ย จะช่วยซับแรงของคนขับได้ให้สบายขึ้นครับ แผงหน้าจอนะครับก็จะเป็นตัวบอกรอบเครื่อง บอกอุณหภูมิแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีตัวหน้าจอ นี่นะฮะ โอเค จะมีตัวหน้าจอที่บอกชั่วโมงทำงาน แล้วก็ระยะทางที่เดินด้วยนะครับผม ในส่วนต่อมาเราจะมาดูการควบคุมกันนะครับ ว่ามีสวิตช์อะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ มีอยู่ด้วยกันสองจุด และตัวนี้จะปรับหรี่ความสว่างของหน้าจอได้ไม่ให้แยงตาคนขับนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นแตรรถ ในส่วนตรงนี้จะเป็นตัวระบบสั่นนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าสั่นหนักหรือสั่นเบา แล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นระบบเต่ากระต่ายนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นตัวหยุดเครื่องยนต์ฉุกเฉินนะครับผม ลำดับถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดูตรงช่วงตัวบังคับนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีตัวสำหรับเดินหน้า แล้วก็มีตัวถอยหลัง แล้วก็เป็นปุ่ม เลื่อนไปทางขวาก็จะเป็นปุ่มตัว P แต่ถ้าไม่ได้เลื่อนไปตัว P เนี่ยรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว เร่งเครื่องผ่อนเครื่องนะครับ โดยกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บแล้วก็โยกได้ แล้วก็ผ่อนได้นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้หยุดฉุกเฉินอีกจุดหนึ่งนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปก่อนที่เราจะไปดูตัวด้านหน้าของตัวรถเนี่ย ตัวรถเราเนี่ยนอกจากแบบหลังคาเนี่ยเราจะมีในส่วนของที่เป็นห้องแอร์ให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่เอาห้องแอร์เราลดราคาให้อีก หนึ่งแสน บาท เป็นแบบหลังคาตัวนี้ โอเคลำดับถัดไป เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันนะครับ รถบดคันนี้เนี่ยจะมี แบบสองเพลานะครับ เป็นรุ่นสองเพลานะฮะโดยฝั่งนี้จะเป็นตัวเดิน นะครับ ตัวเดินของรถ ตัวเดินของรถเนี่ยของเราจะเป็นแบรนด์ยี่ห้อ Danfoss นะครับ อีกเหมือนกันเหมือนกับตัวปั๊มเป็นยี่ห้อที่ไว้ใจได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ หนึ่งในหัวใจหลักของรถบดสั่นสะเทือนก็คือปั๊มสั่นนะครับ ปั๊มสั่นสะเทือนของเราเนี่ยก็จะเป็นของยี่ห้อ Danfoss เหมือนกันนะครับผมโอเคแล้วก็ตัวรถบดเนี่ย วันนี้เราเอามาให้ดูเนี่ยเป็นแบบล้อเรียบ แต่เราอาจจะมีล้อหนามด้วย โดยที่ล้อหนามเนี่ยจะเป็นแบบเปลือกหนามนะครับ เปลือกหนามหุ้มเปลือกเรียบคันนี้ ครับผมโดยรวมแล้วรถคันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ใช้งานง่ายมาก ลูกค้าเข้าใจง่าย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถบด สิบ ตันคันนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นรถที่ใช้งานง่ายไว้ใจได้และทำให้ท่านคืนทุนไวนะครับ ขอฝากแคปชั่นไว้ส่งท้ายนะครับผม ท้อได้แต่อย่าถอย ถ้าถอยให้ถอยป้ายแดงเท่านั้น ผมสามภพ XCMG ขอบคุณมากที่รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ